โกนหัวมันหน่อยพี่มันโกนหัวผมเนี่ย เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ยฮูดเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงหนีไปไหนมึงโกนหัวกูเนี่ยมึงไปไหน
ตายแทนสวยพี่
นี่ไงเพื่อนกูตีเพื่อนโคตรเยอะแป๊บนึงเพื่อนขอโทษ
เมโลดี้ลงมาครับเมโลดี้ครับพี่เมโลดี้ลงมา
อะไรอะลงไหนอะ
กดวางครับ
เฮ้ยใครบอกกูโป้อะมาดิใครบอกกูโป้วัดเดียว
เพื่อนเองเหรอที่โทรมา
ฮัลโหลใครบอกผมโปวัดเดี่ยวกูได้สีฟ้าวัดเดี่ยวกูได้ใครบอกโปวัดเดี่ยวกูได้ วัดเดี่ยวกูได้ เฮ้ย
เป็นเป้าวะ
วัดเดี่ยวกูได้ อยากโดนมาก
โอ้ยเนี่ยตัวไม่ไหลไป
นี่มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไม่ไหวนี่หว่าเอ้ย เฮ้ยคิวฟีด20อยากดับว่ะเอ้ยไหวอ่ะเปล่า สีฟ้าไหวอ่ะเปล่านี้
เด้งเหรอมึงเด้งเหรอไอ้โล้นมึงเด้งมึงเด้งเหรอ โล้นอีกตัวดิ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
Thank you
เข้ามาในดงตีนก็โดน
ผู้ใดมาดันเนี่ยสิเบิ่งหนัง
อารมณ์พวกมึงไม่ต้องห่วง
มึงมาดิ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 ไปไหนอ่ะมึงหนีตีนพี่อะไรอ่ะมาดิมาดิ มาดิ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 
เดี๋ยวรุ่นใหญ่ออกไปรอแป๊บ
พี่เปิดประตูหน่อยพี่เปิดประตูหน่อยพี่ผมจะออก
น้ำลายอะไรกูออกไปเดี๋ยว บอก กูออกไปเดี๋ยว
เปิดประตูหน่อยเฮ้ยเปิดประตูหน่อย
เดี๋ยวครับเฮียเดี๋ยวครับเฮีย
สวยสวยสวยเพื่อน
ค่อยออกไปรอบมันเดี๋ยวค่อยออกไปรอบ
ฮัลโหลกูไม่เกี่ยวฮัลโหล
ใครบอกกูวัดเดี่ยวกูได้มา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  มามาวัด
ไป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 
มามาเดี๋ยว เฮ้ยมึงเปิดให้เข้าไปหมดดิเพื่อนกูก็โดนกระทืบดิเฮ้ยอ้าวอ้าว มาดิสัตว์อย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่าลองกูโปแล้วอย่าเห่า ลองกูโปแล้วอย่าเห่า เชิงเฮียอะไรแก่ตบหน้า
มาดิ
เป็นเปล่า
เชิงอะไร อันนี้เชิงอะไรไม่เป็นไรมึงติดปีกไอ้นี่หนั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 กติดปีกไอ้นี่หนัก
หนักเฮียอะไร
สวยเฮีย
นี่ไงโคตรโง่โดนเพื่อนตีตายเฮีย
เฮีย
เข้าไปลื้อเลยครับ
เฮียเดี๋ยว
โอ้ยสัตว์เพื่อนดับฝัน สัตว์เลยไม่ตดอย่าเสี่ยงเลยมึงมานี่ดิ เดี๋ยวกูไม่เหรอ
แล้วหัวกูยังแข็ง
ไปเลยเฮีย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียช่วยเพื่อนหน่อยเฮีย ช่วยเพื่อนก่อน
ฟินฟินหน่อยดิไปไหน เอาให้กูขี้หลังหน่อยเอ้ยใครขวางโดนกูขี้หลังนะกูบอกก่อน ไปแล้วหนึ่งนี่ไปอีกหนึ่ง
ถีบไปแล้วเพื่อนถีบไปแล้วเพื่อน
ได้เพื่อน
สวยเพื่อนชิวเพื่อนชิวชิว ฟ้าเกินเพื่อนฟ้าเกิน
เฮียอะไรไม่ชนะเลย
อ้าว
แล้วกูแพ้ยังเนี่ย
อ้าวอ้าวแล้วกูเคยแพ้ไหมล่ะฮะกูเคยแพ้อ่ะ นี่ไงโดนกูดิ
ใส่ชุดก่อนเลย
ไว้หลัง
ไม่ลืมไม่รู้
มีวะ
อีกนะ
สวยเพื่อนฟ้าเกินเพื่อนฟ้าเกินยาวไปเพื่อนตีมั่วเลยตีมั่วเลยตีมั่วเลยเพื่อนสวยเพื่อนสวยสวย สวย มั่วทรงไปเพื่อนมั่วทรงไป ตายเพื่อนตาย ตาย